ในโลกของธุรกิจรองเท้ากีฬาชื่อของ Nike และ Adidas เปรียบเสมือนสองยักษ์ใหญ่ที่ไม่มีใครเคยล้มลงได้ง่ายๆ ความแข็งแกร่งของทั้งสองแบรนด์ถูกสร้างขึ้นมาหลายทศวรรษ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งสองฝ่ายต่างงดกลยุทธ์เด็ดเพื่อยืนหยัดต่อสู้ในเวทีระดับโลก โดยเฉพาะในยุคหลังโควิด สิบเก้า ที่ปัญหาสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกา ได้เข้ามากดดันให้ทั้งสองแบรนด์เข้ามาปรับตัวอย่างหนัก Nike โดดเด่นด้วยความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม ผลิตภัณฑ์ที่เป็นรู้จักทั่วโลกอย่าง Air Jordan และ Air Max ซึ่งคงตราตรึงในใจของผู้บริโภคอยู่เสมอ ด้วยความผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์เข้าด้วยกัน Nike สร้างความประทับใจผ่านนักกีฬาชื่อดังระดับโลกอย่าง Michael Jordan และ LeBron James ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ขณะที่ Adidas ใช้กลยุทธ์การตลาดที่มุ่งเน้นความยั่งยืนและการร่วมงานกับดีไซเนอร์ชั้นนำ พวกเขามีสินค้าชั้นนำอย่างรองเท้ายิปซี่นะครับที่ครองใจคนรุ่นใหม่และนักกีฬาชื่อดังอย่างเมสซี่นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ในการต่อสู้ในวงการกีฬา ในช่วงหลังโควิด สิบเก้า นะครับสองแบรนด์ที่จะต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างหลายประการ โดยการลดลงของกำลังซื้อและปัญหา supply chain จากการกีดกันสินค้าจากประเทศจีน ซึ่งตลาดจีนนั้นเป็นตลาดที่ใหญ่และสำคัญ กลายเป็นจุดเปราะบางของ Nike และ Adidas ต้องหากลยุทธ์ใหม่ๆ โดยเพื่อตอบสนองผู้บริโภคในยุคที่ความต้องการนั้นเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมาก โดยทั้งสองแบรนด์ได้เร่งปรับตัวด้วยการเพิ่มการลงทุนในตลาดดิจิทัลและพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถดึงดูดผู้บริโภคใหม่ๆได้ เช่นแอปพลิเคชันเพื่อประสบการณ์การซื้อสินค้าทางออนไลน์ แม้จะมีการแข่งขันที่ดุเดือด การตลาดของ Nike ที่เน้นความมุ่งมั่น และความเป็นผู้นำยังคงดึงดูดกลุ่มผู้ใช้ที่มีความรักในการออกกำลังกาย ในขณะที่ Adidas ใช้กลยุทธ์ที่เน้นความยั่งยืนเพื่อเชื่อมโยงกับผู้บริโภคที่สนใจอนาคตของโลก โดยทั้งสองแบรนด์ยังคงเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคทั่วโลก โดยคำกล่าวที่ว่าไม่ว่าจะเจอพายุฝนคะนองขนาดไหน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะหาทางกลับมายืนหยัดได้เสมอ
หมดปัญหาผมบางขาดหลุดร่วงด้วย สวรรณาจาลเน่ เคลลาเจน วอลุ่มพลัส แชมพูและครีมนวดผมที่ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมอย่างมีประสิทธิภาพ